การบำเพ็ญตบะ ตบะโดยความหมายแปลว่าทำให้ร้อน ไม่ว่าด้วยวิธีใด การบำเพ็ญตบะหมายความถึงการทำให้กิเลส ความรุ่มร้อนต่างๆหมดไป หรือเบาบางลง ลักษณะการบำเพ็ญตบะมีดังนี้ 1. การมีใจสำรวมในอินทรีย์ทั้งหกหรืออายตนะทั้งหกอย่าง ได้แก่ ตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ ไม่ให้หลงติดอยู่กับสัมผัสภายนอกมากเกินไป ไม่ให้กิเลสครอบงำใจเวลาที่รับรู้อารมณ์ ผ่านอินทรีย์ทั้งหกหรืออินทรีย์สังวร 2. การประพฤติรักษาพรหมจรรย์ เว้นจากการร่วมประเวณีหรือกามกิจทั้งปวง 3. การปฏิบัติธรรม คือการรู้และเข้าใจในหลักธรรม เช่นอริยสัจเป็นต้น ปฏิบัติตนให้อยู่ในศีลและถึงพร้อมด้วยสมาธิและปัญญา โดยมีจุดหมายสูงสุดคือพระนิพพาน กำจัดกิเลสละวางทุกข์ สิ่งได้หมดสิ้นด้วยปัญญาค่ะ